ครับกับสวัสดี เอฟ ซี รอบค่ำนะครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อหวยลาวพัฒนาออกรอบสองทุ่มครึ่งนะครับเด้อ รอบสองทุ่มสองทุ่มครึ่งครับ ก็ จังคอยชมนำกันนะครับเฮาผมจะอธิบายให้เบิ่งให้ฟังไปนำกันครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเฮาก็มาเบิ่ง สร้างกำลังเฮ็ดฐานพระแม่ธรณีอยู่เด้อครับเด้อ เบิ่งสร้างเฮ็ดฐานพระแม่ธรณีอยู่ เฮาจังค่อยเบิ่งตัวเลขนำกันครับ คุยกันให้มันฮอดถึงเวลา จังค่อยเบิ่งโค้งสุดท้าย รอบ ตัดเสือกนะครับเด้อของลาวพัฒนา ครับนี่ก็บรรยากาศ บรรยากาศอยู่ในวัดนะครับวัดสามัคคีธรรมแล้วก็เทหินเทหยังในวัดในว่านะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับก่อสร้างไปเรื่อยๆแล้วก็ มื้อนี้ก็สร้างก็ขึ้นฐานนะครับขึ้นฐาน ก่อฐาน ยังพันได้เสร็จนะครับเด้อก็จะมีการ มื้ออื่นก็สิคาดว่าจะได้ปู ภายในนะครับปูภายในกับฉาบ ฉาบแล้วก็เป็นที่ เรียบร้อยนะครับถ้า ก็ยังแต่องค์พระแม่ธรณีเฮาเด้อครับเด้อ คันตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็ ยังองค์แม่ธรณีเฮาที่ โชคมันไปนำกันก็สิได้มีส่วนร่วมทำบุญซอยกันนะครับกับสำหรับ การบูชาองค์พระแม่ธรณี มาขึ้นแท่นนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์พระแม่ธรณีเป็นเนื้อทองเหลืองล่มดำนะครับ <coughs> เป็น ล่มดำเฮ็ดเป็นแต่งสวยงามนะครับถ้า เอฟ ซี เห็นแล้วก็สิ ก็สิเบิ่งไปนำกันก็สิคิดว่าต้องงามนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วผมเห็นองค์พระแม่ธรณีแล้วแล้วก็ คุยกับทาง ให้แอดมินติดต่อคุยกับทางโรงงาน หล่อองค์พระแม่ธรณีนะครับเด้อก็ รอบ นี้เฮาก็จังค่อยไป สิมันไปเรื่อยๆเด้อครับ มันไปเรื่อยคันแล้วตัวนึงแล้วอย่างนึงก็เฮ็ดไปอีกอย่างนึงนะครับ ครับสำหรับเซียนนาดีก็คือ เฮ็ดสร้างนำวัดนำวาเท่านั้นนะครับเด้อ เฮาได้มาจากโชคจากลาภเฮาก็มาสร้างมาเฮ็ดเฮาก็มีโชคมีลาภไปตลอดนะครับสำหรับ ตัวเลขบ่ว่ารัฐบาลไทยบ่ว่าลาวพัฒนา เฮาก็มีส่วนร่วมนำกันทุก นี่นะครับเด้อการทำบุญ ครับก็ สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับเด้อสำหรับโค้งสุดท้าย <coughs> หวยลาวพัฒนาเฮาก็ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับมีอยู่คัดเด็ดๆมา เฉพาะของเซียนนาดีนะครับล็อกของเซียนนาดีเท่านั้น ส่วน ที่ไป สรุปโค้งสุดท้ายหา สำนักหาอาจารย์สี่อาจารย์นั่น ก็ของเซียนนาดีก็ติดอยู่ในหันอยู่ด้วยครับคือเก้าสองนะครับ คือเก้าสองกับ กับอันใดเนาะเซียนนาดีก็จำบ่ได้แต่ว่า เซียนนาดีมั่นใจครับรอบนี้ก็เลยมาโค้งสุดท้ายของตัวเลขของ ตัวของเซียนเองนะครับ ครับมากระท่อมก่อนหาหม่องสรุปตัวเลขก่อนครับ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮาสุขๆปังๆไปนำกันทุกคู่ทุกคนเด้อครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนา รอบนี้นะครับ ครับ ครับก็ให้ผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย เฉพาะตัวเลขของเซียนนาดีนะครับเด้อ คัดออกมาเหลือจาก ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับก็มาเหลืออยู่ห้าคู่นะครับ ส่วนสายวิ่งสายหลุดก็คือเก้ากับสองนะครับเด้อเก้ากับสอง จับคู่ก็คือเก้าสองครับ เจ็ดสองนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปด อันนี้ หาคู่นี่เซียนนาดี เน้นทุกคู่นะครับเด้อเน้นทุกคู่ย้ำเด้อครับเด้อเน้นทุกคู่ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ ครับก็แคปหน้าจอไปอีกรอบนึงครับ ก็คุยกันไปให้มันถึงสิบนาทีก่อนนะครับเพราะว่าเซียนนาดีจะลง YouTube บ่ได้นะครับถ้า ตอนนี้หัวก็ได้ ห้านาทีหกนาทีนะครับเหลือสี่นาทีเฮาก็ รอส้มรอฟังไปนำกันครับเพราะให้มันเต็มคลิปนะครับ ครับบรรยากาศการก่อสร้างมื้อนี้ก็ สร้างมาหลายครับสร้าง สร้างมาหลายแล้วก็ น่าจะเสร็จไวอยู่ครับสร้างก็เร่งคือกันย้านฝนตกห่ำย้านฝนตกใส่ครับย้านมัน ปูนถ้ามันถืกฝนถืกน้ำแล้วมันก็บ่แข็งแรงนะครับมันนี่ผุเปื่อยได้ครับ ก็ ครับ กำลังเทหินเทดินอ้อมนำพื้นที่นะครับหม้องใดมันต่ำก็เอาหินมาใส่นะครับ ขอให้โชคๆปังๆไปนำกันนะครับสำหรับลาวพัฒนารอบมื้อแลงนี่ครับสองทุ่มครึ่ง ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาโชคมันไปนำกันสู่ผู้สู่คนตัวเลขบ่หลายตัวนะครับ เราก็ เน้นให้ทุกคู่แล้วครับเน้นให้ทุกคู่ ครับเบิ่งอีกรอบนึงนะครับก็เน้นให้ทุกคู่ครับ โค้งสุดท้ายลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับวิ่งเก้ากับสอง จับคู่เก้าสองเจ็ดสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งแปด ไอ ดี ไลน์นะครับ เซียนนาดี ไอ ดี ไลน์ส่วน เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะครับก็คือเบอร์นี้นะครับเด้อ พิมพ์ ใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วก็ พิมพ์ชื่อเซียนนาดีก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะเด้งขึ้นเลยครับ ขึ้นแล้วเซียนนาดีก็จะจังค่อยสิรับเขาเป็นเพื่อนเลี้ยงแล้วก็เอาดึงเขากลุ่มให้นะครับเด้อ มื้อแลงนี่ครับ ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมั่นๆไปนำกันรอบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับเด้อ คลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีโชคมีหมานไปนำกันสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ